ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาอีกแล้วนะคะ วันที่ 13 อีกแล้วค่ะทุกคน นี่กำลังจะเดินทางออกนอกบ้านไปทำธุระค่ะ เมื่อวานนี้เหนื่อยไม่ได้ไปนะคะ เห็นไหมคะทุกคน มาอีกแล้ว ทั่วทิศทั่วแดนอีกแล้ว อย่าให้มีอะไรอีกเด้อ ยังไม่หายเหนื่อยเลยค่ะ นอนสลบไสลอยู่ค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ เสียงคลื่นๆ นั่นนะคะ นู่นเลยค่ะ นี่ ยังจะทำความสะอาดอีกเยอะนะคะ นี่หญ้าเพิ่งตัดไปแค่นี้ค่ะ หมดแรงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม แอดก็จะออกบ้านแล้วนะเนี่ย จะไปทำธุรกรรมค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดต่อหลานสะใภ้แล้วกันเนาะ โอ้ นี่ค่ะ เราตัดได้แค่นี้นะทุกคน ตัดแค่นี้ 2 วันแล้ว ชาร์จแบตเตอรี่หลายๆ รอบ นี่มาแล้ว ข้ามเขามาแล้วทุกคน มาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ โอเค นี่เห็นไหม ลมก็พัดตึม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 นะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน นู่นค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ต่อหน้าต่อตาเราเลย นี่นะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ แล้วค่ะ ฟ้าครางแล้วทีนี้ คนค่ะ ไม่ไหวค่ะ จะเดินทางไปไหนได้เนี่ย มาแล้วนู่น ข้ามเขามาแล้วนะคะ ถอยก่อนดีกว่าเนาะ มาแล้วจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ โอ้ย กำลังจะเดินทางนะเนี่ย โอเค เห็นไหม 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 เห็นไหมทุกคน ลมลู่แล้ว พัดมาแบบลู่แล้ว เห็นไหม เห็นไหม สวยไหม ขาวเหลืองม่วงค่ะ ขาวเหลืองม่วงคืออะไรนั่นค่ะ ดอกอัญชันค่ะ ธรรมชาติแถวบ้านแอดเองเด้อ นั่นค่ะ ทุกคน นี่เลย เห็นไหม ว้าว ธงไตรรงค์เรา ว้าว เห็นไหม ทุกคน ไม่ไหวละ เดินทางไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้ ต้องรอไปอีกกี่วันไม่รู้นะ ก่อนวันที่ 15 ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ฟ้าครางแล้วค่ะ นู่นค่ะ โอ้ หลังเขานะ เมฆก้อนขาวๆนะ พุ่งมาบ้านเราแล้วนะคะ นั่นค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีแสงแดดนะ วันนี้ไม่มีแสงแดดค่ะ ไม่มีแสงแดดนี่เลย คือเป็นลางสังหรณ์ของเราแหละ ดังนั้นอะ กลับไปนะ แขวนกล้องให้ดูแล้วกลับไป ไปต้มเส้นดีกว่าน้องว่านค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ก่อนเที่ยงนะ ก่อนเที่ยงค่ะ นะ รอบทิศรอบทางมันก็มีนี่แหละ มืดตึ๊ดตี๋ไปหมดนะ ถ้าขืนออกบ้านไปไม่รอดนะ จะไม่รอดเลยประมาณนี้ นั่นค่ะ เห็นไหม บนเขาเนี่ย มุ่งหน้ามาหาบ้านเราเลย ไปฝนต้นหนาวมันจะแรงนะ ฟ้าจะแรงมากทุกคน ทางค่ะทุกคน มาแล้วพายุลมหนาวเห็นไหม พนักงานก็ทำงานกันตึ้มๆนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะไปก่อนเที่ยงนะ ไปไม่ได้ค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะ นั่นเสียงฟ้าร้องค่ะทุกคน ที่ลำพูนอีกแล้วนะ การพัฒนาบ้านข้างๆ ก็เห็นไหมคะ นู่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันมาอีกแล้วนะ มาทำพร้อมกับลมหนาวเนี่ย ฝนห่าหนาวไง ที่ลำพูนค่ะทุกท่านทุกคน เมืองเหนือค่ะ เมืองเหนือบ้านค่อยค่ะ นู่นค่ะ ทุกทิศทุกทางมาหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ทิศตะวันตก ที่ทิศเหนือค่ะ มาแล้วนะ เห็นไหมคะ นี่เลยจะหนาวแบบหนาวเหน็บเลยนะ อาหารนี่มาก็จะหนาวเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เหมือนอย่างที่คิด ไม่ได้ออกบ้านค่ะ รอแล้วรออีกนะ มันก็เป็นความท้ายสุดก็มาเป็นแบบนี้อีกแล้วทุกคน ฟ้าแรงมาก ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ แอดมินโหมดเครื่องบินค่ะ เวลานี้นะคะ มาอีกแล้ว ที่ลำพูนนะคะ ที่ลำพูนค่ะ มืดตื้อๆ ค่ะ เวลานี้นะ นี่ค่ะ นี่เลย อุ้ย ฟ้าแรงมากนะคะ ได้ยินไหมคะ ฟ้าแรงมาก แอดต้องหลบค่ะ โอ้ พอเปรี้ยงมาแล้วตกใจค่ะ ตกใจหมดเลยนะคะ สรุปแล้วยกเลิกค่ะ ท้ายสุดก็ไม่ได้ไปนะ รอเก้อค่ะ ได้ยินเสียงสายฝนไหมคะ ตอนเที่ยงค่ะทุกคน วันที่ 13 ค่ะ ได้ยินไหมคะ เที่ยวสุดท้ายนี่มาแรงเลย เม็ดใหญ่ๆ เหมือน เรียกอะไร เหมือนลูกเห็บเลยนะ ลงปั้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 งนะ แอดก็วิ่งมา วิ่งมาถอดปลั๊กนี่แหละ ที่ต้มเส้นวุ้นเส้น อันนี้ไว้ที่ในหม้อเนาะ ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่ลำพูนค่ะ หนักเลยค่ะ เวลานี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวจริงๆ ค่ะ หาสุดท้ายแล้วน่าจะหนาวเหน็บละค่ะ เลยอดไปทำธุรกรรมเลยนะคะ วันก่อนก็เหน็ดเหนื่อยจนไม่มีแรงค่ะ ก็วันนี้ตั้งใจว่าจะไปเอาที่ไหนได้ มีอุปสรรคจนได้นะคะ มันมีลางสังหรณ์เนาะ ไหมคะ ทุกคนได้ยินพร้อมๆ กันนะคะ เมื่อกี้เปี้ยง เมื่อกี้ตกใจค่ะ ปิดค่ะ ที่จริงเราปิดเน็ตในตัวแล้วนะคะ ฟังนะคะ ฟังเอาค่ะ แอดไม่ได้โกหกนะคะ นี่ค่ะ ปาไปกินข้าวด้วยกันเลย ทานด้วยกันนะคะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคน มาค่ะ ทุกท่านทุกคน ท่ามกลางสายฝนนะคะ มาค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องนะคะ ฝนตกอย่างเงี้ย ต้องหาอะไรอุ่นๆ ร้อนๆ ทานนะคะ เลยอดไปเลยค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ บ้านแม่พวงระย้าค่ะ เวลานี้หิวค่ะ ก็เลยจัดตรงนี้นะคะ EP นี้ก็อยู่ในหมวดหมู่ของฟ้าฝนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ฟ้าแรงค่ะทุกคน เลยงดไปนะคะ งดไปทำธุรกรรม เดี๋ยวดูช่วงบ่ายๆ ประมาณสัก 3 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งเนาะ อีกหลายอย่างค่ะที่ต้องเคลียร์ ที่ต้องจัดในวันนี้ พรุ่งนี้นะคะ ฝากไว้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ สุขสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำธุรกรรมนะคะ ก็ไปประมาณสองสามจุด ไม่รู้ว่าจะช้าจะนานแค่ไหนเราไม่รู้ เราต้องรองท้องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอะไรพกติดตัวไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ แค่นี้นะคะ สุขสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ พวงระย้าไลฟ์สไตล์